สวัสดีค่ะ โบทจาก Rabbit Auto Craft นะคะ วันนี้เราจะพามาชมรถ Tesla Model 3 รุ่นใหม่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากในต่างประเทศนะคะ วันนี้เรามาชมกันสำหรับรถไฟฟ้า 100% ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า Rabbit เนี่ยโชคดีมาก ๆ ที่ได้รุ่นนี้มาเป็นคันแรก ๆ ในเมืองไทยเลย ส่วนรายละเอียดแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้โบทมาสรุปให้ฟังกันค่ะ สำหรับตัว Tesla Model 3 นะคะ มีรายละเอียดแบ่งออกมาเป็น 3 รุ่นด้วยกันนะคะ 1 คือรุ่น Standard 2 คือ Long Range ส่วน 3 จะเป็นตัว Performance นะคะ วันนี้เราเอามาให้ชมกันเนี่ยเป็นรุ่น Long Range นะคะ เป็น Dual Motor ค่ะ วิ่งได้ระยะทาง 560 กิโลเมตร ในส่วนของดีไซน์ภายนอกนะคะ Tesla ตัดกระจังหน้าออกเพราะด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้า 100% เนี่ยมันไม่ต้องการการระบายความร้อนนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยเรียบไปเลย รวมถึงมือจับประตูขอบกระจกนะคะ ในรุ่นใหม่ก็จะมาเป็นสีดำเดินรอบตัวรถนะคะ สังเกตได้เลยว่าเราจะไม่เห็นฝาชาร์จตัวรถเลย เพราะว่ามันถูกซ่อนไว้ในไฟท้ายแบบนี้ ในส่วนของล้อนะคะ รุ่นใหม่นี้ที่ต่างไปก็คือจะมีการดีไซน์ใหม่ค่ะการ control เปิดปิดฝากระโปรง หรือว่า control เปิดปิดกระจกทุกอย่างนะคะ สามารถ control ได้จากมือถือ หรือว่า control ได้จากหน้าจอด้านในรถนั่นเอง ช่องเก็บของด้านหน้านะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่มากพอสำหรับเก็บของได้มากพอสมควรเลยค่ะ ฝาท้ายในรุ่นใหม่นะคะ มีการปรับเปลี่ยนจาก Tesla มาละเพราะว่าอย่างตัวเก่าเองอะค่ะมีเคลมกันมาเนาะว่าน้ำเนี่ยมันตกใส่ในห้องเก็บสัมภาระนะคะสำหรับรุ่นนี้ทำมาใหม่ ไม่มีน้ำหยดใส่แล้ว แล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากนะคะ ด้านล่างก็ยังเก็บได้อีก นี่ค่ะ มีชุดอุปกรณ์ชาร์จมาให้สำหรับรถทุกคันนะคะ นอกจากการดีไซน์ประตูแบบใหม่ที่เป็นสีดำแล้วนะคะ กุญแจยังเป็นแบบใหม่ด้วยค่ะ กระจกแบบใหม่เนี่ยเป็นกระจก2ชั้นค่ะ ช่วยลดเสียงรบกวนภายนอกทำให้ในห้องโดยสารเนี่ยเงียบยิ่งขึ้นค่ะ เข้ามาถึงภายในเนี่ยอย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือมันเป็นความ minimalistic ทั้งหมด มันน้อยอ่ะมันเรียบเรียบแล้วก็คือมีความแบบไม่มีปุ่มไม่มีคอนโซลอะไรที่มันเกะกะรุงรังเลยอ่ะมันเป็นรถในเมืองไทยที่แบบปุ่มน้อยมากจริงๆ สังเกตดูเห็นไหมคะพวงมาลัยเหลืออยู่แค่2ปุ่ม มัน control ตรงนี้ทั้งหมดเลย เห็นไหมคะ หน้าจอขนาดใหญ่ touch screen ทั้งหมด เทคโนโลยีทั้งหมด control จากตัวนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแอร์ที่เปิดฝาท้ายเปิดกระจกเปิดทุกอย่างคือ control หน้าจอนี้ได้ทั้งหมดเลย โหมดการขับขี่ก็อยู่ที่หน้าจอนี้อย่างเดียวนะคะไม่ต้องมายุ่งกับพวงมาลัยเลย ซึ่งพวงมาลัย control ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างใหม่ในเมืองไทยมากๆนะคะ คือหลังคาเป็นกระจกเต็มบานนะคะ กระจกหลังคาทั้งบานนะคะทำให้คนที่อยู่ในห้องโดยสารเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยรถเรามันสวยจังเลยอ่ะเข้ามานั่งข้างในแล้วมันรู้สึกแบบมันโล่งมันสบายจังเลยอ่ะนี่คือแบบมัน feel นี้จริง ๆ อย่างภายในที่เขาบอกตรงนี้มันเคยมีปัญหา เขาเคยเคลมมาว่าตรงนี้มันเปิดปิดยากมันเด้งเด้งดึงดึงอะไรตอนนั้นน่ะนี่ไม่มีละง่ายเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็มีที่ชาร์จมือถือนะคะ ทั้งสองอันวางได้เลยไม่เหมือนตัวเก่าเนาะวัสดุนะคะคอนโซลเห็นไหมคะ ก็แน่นหนักแน่นใช้ได้เลยนะคะ หนังเองก็คือเป็นหนังอย่างดีค่ะ หน้าจอก็เนี่ยค่ะ โอเคอ่ะมันไม่ได้ดูกองแกงอ่ะคือโอเคมากๆอ่ะทีนี้จะพูดเรื่องหน้าจอนะคะ จอคันนี้เรียกว่าคันนี้คือ ถ้าจะรีวิวจออย่างเดียวก็คือต้องรีวิวทั้งหมดเลย เพราะมัน control ที่หน้าจอนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ช่วงล่างพวงมาลัย คือสามารถเลือกได้แม้กระทั่งเราขับอยู่ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แบบเวลาเปลี่ยนโหมดแล้วมันจะกระตุกหรืออะไรก็ไม่นะคะแอร์เห็นไหมคะ control ได้จากเนี่ยมัน touch screen ทั้งหมดเลยแล้วมันก็คือมันไม่ใช่แบบไม่เสถียรน่ะคือมันทำงานได้แม้ขณะที่เราขับอยู่เราก็สามารถเข้ามาเลื่อน control แอร์ได้ มีการอัปเดต หน้าจอเนี้ยค่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยมันมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆ มันจะมีกดให้เราอัปเดตหมดเลย เพราะฉะนั้นมันเหมือนหน้าจอมือถืออันนึงเลยอะที่แบบพอเวลาถึงเวลาแบบอัปเดตเกมใหม่ อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ เพราะฉะนั้นหน้าจอคันนี้รถคันนี้จะไม่มีเก่าเลย เพราะมันมีการอัปเดตด้วยตัวมันเอง ในส่วนของ ม่านบังแดดค่ะ ความน่ารักกิ๊บเก๋นะคะ ก็คือมันเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบนี้ สำหรับรถคันนี้นะคะ เขาดีไซน์มาให้เหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงผู้ชายขับ หรือจะเป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวสำหรับโบทเป็นผู้หญิงใช่ไหมโบทก็รู้สึกว่าเออมันนั่งก็คือเบาะนิ่มขับดี แล้วก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะคะ ด้านหลังนี่นะคะก็คือถ้าแบบนั่งแบบสบายๆเหลือๆเลยอาจจะเป็นเพราะโบทตัวเล็กด้วย แต่ดูจากพื้นที่นะคะ เห็นปะมันเหลือมากพอเผื่อคนสำหรับแบบรูปร่างปกติปกติเขานั่งกันได้สบายเลยอะ แล้วก็เบาะใหญ่มาก กว้างมากเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเบาะข้างคนขับนะคะ ก็สามารถ control ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ปรับเอนได้เลย ตามสรีระนะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถ control หน้าจอนะคะ ได้เหมือนกัน นะ สบายมากๆ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Tesla รุ่นใหม่คันนี้อ่ะใครที่กำลังมองหาอยู่ต้องการชมรถจริง ก็สามารถเข้าไปชมที่โชว์รูมได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักมาใน inbox page ก็ได้ค่ะ Rabbit Auto Craft ค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 093-830-2222 ค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ